สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับพาทุกท่านมาที่ลานราชานุสาวรีย์นะครับสมเด็จพระบิดาประทับคู่กับสมเด็จย่านะครับอยู่ที่หน้าวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับซึ่งมาดูบรรยากาศของการถ่ายภาพนักศึกษาชั้นปีที่สามนะครับที่เข้ารับเสื้อกาวนะครับก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วิชาชีพนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีครอบครัวนะครับมาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับในส่วนของพิธีอันสำคัญตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับนักศึกษานะครับ สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นต้องแสดงความยินดีนะครับกับพวกเรานะครับเป็นยังไงรู้สึกไงบ้างครับกับความสำเร็จที่ก้าวมาถึงจุดนี้ครับวันนี้ครับรับเสื้อกาว
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับที่มาถึงจุดนี้ได้ครับ
ครับรุ่นของเรามีทั้งหมดกี่คน
ประมาณร้อยสามสิบห้าคนค่ะ
ร้อย
ประมาณ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า
โอ้เยอะทีเดียวนะครับ เป็นยังไงรู้สึกไงกับการได้สวม เสื้อกาวครับ อ่ะพูดหน่อย
รู้สึก ตื่นเต้นดีใจค่ะ
วันนี้มีใครมาร่วมยินดีด้วย
มันเป็นอีก มีคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
อ๋อครับผม ไหนมีใครมาจากไกลสุดบ้าง ที่ไหน
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์
อ๋อบุรีรัมย์โอเคมีใครมาร่วมยินดีด้วยครับ
แม่ค่ะ
อ๋อครับผม อ่า ต่อจากนี้ตั้งยังไงพวกเราปีปีสามนะครับ ในการเรียนช่วงของปีสามจะเป็นในลักษณะยังไงบ้าง
เป็นฝึกปฏิบัติการ
อ๋อฝึกปฏิบัติลงชุมชนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ อ่ะ ยังไงก็ยินดีด้วยนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะขอบคุณทุกคนเลย
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างพวกเรารู้สึกไงบ้างครับมาถึงวันนี้ครับ
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ ภาคภูมิใจด้วยค่ะ แบบได้มารับเสื้อกาวพร้อมกับเพื่อน
อืมครับ ซึ่งก็วันนี้มีใครมาร่วมยินดีด้วย
มีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
มีคุณพ่อมีแม่ค่ะ
ครับ
แต่ท่านกลับแล้วค่ะ
ครับ อ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรกันบ้างชื่อเล่นน้องอะไรกัน
ชื่อจ๋าค่ะ
จ๋าอันนี้เลย
น้องพิมพ์ค่ะ
พิมพ์
โอปอค่ะ
โอปอ
รวงข้าวค่ะ
ใครนะ
รวงข้าว
เฮ้ยรวงข้าวเฮ้ย อ่าเป็นยังไงพวกเรา มาถึงปีสามแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ กว่าจะก้าวมาถึงวันนี้ได้เป็นไงผ่านมา
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะ ยากด้วยค่ะ
อืม สาขาอะไรกันบ้าง
สบค่ะ
ส สบ
สาธารณสุขศาสตร์
ใช่ค่ะ
วันนี้มีรับสิ่งแวดล้อมด้วยไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
อ๋อก็ด้วยกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าครับเป็นไงความรู้สึกที่ได้สวม เอ่อเสื้อกาว แตกต่างจากชุดนักศึกษาไหมความรู้สึก เป็นยังไง
รู้สึกแตกต่างมากค่ะ
เหมือนกับเราต้องก้าวสู่วิชาชีพด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า เพื่อนด้วย คุยหน่อย เออ
เพื่อนโอปอนะ
อ่ะของเราโอปอสาขาอะไร
สบเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับผม เป็นไงเรียนสาขานี้
ก็
ยากไหมเผื่อน้องๆสนใจเข้ามา
ถ้าก็ไม่ยากนะคะแค่เราตั้งใจแต่มันก็จะมีบางวิชาที่มันยากมันต้องใช้จำ
เออไม่ยากใช่ไหม
บ้าง ใช่ค่ะ
เออ เกรดเป็นไงพวกเรา <laughs> เอาก็บอกว่าไม่ยากไง
อย่าพูดถึงเกรดเลยค่ะ
อะ
หนูไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น
เออ อ่าอ่ะยังไงก็ น้องนักศึกษานะที่สนใจก็ที่นี่ได้เลยใช่ไหมหลักสูตรเราเข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม ไปไหนต่อนี่
ถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายรูปกันต่อนะ ขอบคุณใครจะใครจะพูดเพิ่มเติมบ้าง
ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะ อ่ะคนโตคนโตคน
คนโต
คนสูงสุดเลย
พี่คนโต
เป็นไงในในส่วนของความสำเร็จในครั้งนี้อยากขอบคุณใครพิเศษบ้าง
ก็ขอบคุณ ครอบครัวค่ะ แล้วก็เพื่อนๆค่ะที่คอยช่วยเหลือ
อืม ครับ
ค่ะ
เพื่อนทั้งแก๊งเรามีสี่คนนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเขาเรียกเป็นแก๊งไหม
เป็น
เฮ้ย
เป็น
มีแก๊งชื่อแก๊งไหม
ไม่
เอาไม่มีนะ อันนี้แซวเล่นนะ อ่า ยินดีด้วยนะวันนี้ขอบคุณเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องอะไรกันบ้าง
ชื่อโลตัสค่ะ
โลตัส
ชื่อปอค่ะ
อะไรนะ
ปอค่ะ
ปอ
ชื่อแพรค่ะ
แพร โลตัส ปอ แล้วก็แพร เป็นไงวันนี้ รู้สึกไงบ้างครับ กับการรับเสื้อกาว สวมเสื้อกาว
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่แบบตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ดีใจค่ะ เพราะว่า บนลาออกตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสามจนถึงวันรับเสื้อค่ะ ดีใจค่ะ
เฮ้ย ยังไง ที่บ่นว่าเราออกคืออะไรยังไงเล่าให้ฟังดิ
มันเหนื่อยค่ะ งานมันเยอะ
อ้าวเหรอเฮ้ย
ค่ะ
ตอนนี้ปรับตัวได้ยัง
ได้แล้วค่ะ ปีสามแล้วเนาะ
อืม เหรอ
บนเล่นเฉยๆไม่ได้คิดจริงค่ะไม่ได้คิดจริงบนเล่นเฉยๆค่ะ
อ๋อบ่นเล่นอืม นะฮะ ของเราเราเป็นไง
ก็ภูมิใจค่ะที่ตัวเองมาถึงจุดนี้ค่ะ
ครับ เยี่ยมเลยนะครับ ยังไงก็ยินดีด้วยนะ ทั้งสามคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า เป็นไง ถ่ายรูปเสร็จยัง คุยหน่อย คุยหน่อย เป็นยังไงบ้าง
ค่ะตื่น
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ อ่ะ ขยับเข้ามาใกล้กัน
เอ่อตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ
อ่าครับ
ที่
อ่ะ
ของเราล่ะเป็นไง
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจค่ะที่ได้รับเสื้อกาวค่ะ
น้องอะไรนะชื่อเล่น
ชื่อมุกค่ะ
มุก
ยินค่ะ
ครับผม เป็นไงของขวัญได้อะไรวันนี้
ได้ดอกไม้แล้วก็
ได้
อันนี้
เฮ้ย พวงมาลัยด้วย ใครมามอบให้พิเศษ
เอ่อ เป็นจากพี่รหัสค่ะ
อ๋อ พี่รหัสนะ
ใช่ค่ะ
อ่า ส่วนของขวัญในในถุงนี้ยังไม่เปิดดูใช่ปะ
ยังเลยค่ะ
เฮ้ย ตื่นเต้นเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ ยินดีด้วยนะ ทั้งสองคนเลยสวัสดีจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนี้อันเป็นเป็นวันเด็กเหรอ อันแจกขนมวันเด็ก เฮ้ย เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะเพื่อนให้ของเยอะเลยค่ะ
อ๋อครับ เป็นไงเห็นพี่ๆเขาสวมเสื้อของเราปีไหนกัน ปีสองอ่ะคุยหน่อยได้ไหม นิดนึงนะลูกอ่ะ เป็นไงบ้างวันนี้มามอบของให้พี่เจอพี่ยัง
เจอแล้วค่ะ
มอบให้ไปยัง
ให้แล้วค่ะ
ยินดียังไงกับพี่เขาวันนี้เห็นพี่เขาสวมเสื้อกาว
ก็เดี๋ยวปีหน้าก็
รู้สึกไงบ้างครับ
ปีหน้าก็ของเราแล้ว
อ๋อปีหน้าพวกเราก็ได้รับแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าขอบคุณนะ
ก็ยินดีกับพี่ๆทุกคน
ขอบคุณจ้ะ โอ้สวัสดีครับอ่าพูดคุยหน่อยพูดคุยหน่อยชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องยุ้ยค่ะ
ยุ้ย
ค่ะ
เป็นไงวันนี้มาถึงอีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จเรารู้สึกไงบ้างยุ้ย
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็น เรียนมาตั้งสามปีอะค่ะแล้วก็ได้รับเสื้อกาวก็รู้สึกดีใจค่ะ
อืม วันนี้มามีใครมาร่วมยินดีด้วย
ก็มีครอบครัวค่ะแล้วก็มีเพื่อนมีพี่มีน้องค่ะ <laughs> มา
ครอบครัวมาจากไหนครับยุ้ย
ครอบครัวมาจากอำเภอน้ำยืนค่ะ
อ๋อน้ำยืนอุบลนี่เอง
ค่ะอยู่อุบลนี่ค่ะ
โอ้วันนี้มีของขวัญเยอะเลยนะ
ค่ะ
จากที่ไหนบ้าง
ก็ครอบครัวค่ะแล้วก็เพื่อน
อืม มีพวงมาลัยด้วยเนี่ยโอ้โห
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ ความสำเร็จในครั้งนี้อยากขอบคุณใครพิเศษบ้าง
ก็อยากขอบขอบคุณนะคะก็แบบ ครอบครัวแล้วก็เพื่อนแล้วก็อาจารย์ค่ะที่คอยช่วยเหลือทุกๆอย่างเลยค่ะ
อ่าฮะ เป็นไงเรียนสาธารณสุขหนูสาขาอะไร
สาสาธารณสุขชุมชนค่ะ
อ๋อสาธารณสุขชุมชน
ค่ะ
เป็นไงเรียนยากไหมหลักสูตรนี้
ก็ ก็ยากในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคค่ะ
ผ่านมาได้นะ
ผ่านมาได้แล้วค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งปีเดี๋ยวมาร่วมยินดีกับ บัณฑิตกันแล้วกัน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับยุ้ยสวัสดีจ้ายินดีด้วยครับ สวัสดีครับบัณฑิตเกียรตินิยม เป็นไงอ้าวเพิ่งเพิ่งเดินมาเหรอ เหรอไม่ใช่พวกเราเดินมาจากโน่นเหรอ เป็นไงบ้าง โอเคนะ โอเคยินดีด้วยนะสวัสดีจ้า เป็นไงความรู้สึกหน่อย รู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ รู้สึกแบบ <laughs> ตื้นตันนิดนึงครับวันนี้
ครับ เป็นไงสวมเสื้อแล้วรู้สึก
รู้สึกว่า เหมือนเราแบบ ก้าวเข้าสู่วิชาชีพอย่างเต็มตัวแล้วครับผมแล้วก็
อืม
พร้อมแล้วครับพร้อมที่จะอ่า ดูแลคนอื่น
อืม
ครับผม <laughs>
ครับ ยินดีด้วยนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ